บทที่11ก้าวสู่เมืองเฟิงหนิง จั๋วฟานเข้าใจความคิดนาง พลันเอ่ยเสียงเรียบ เมื่อพ่อบ้านซุนมิอาจตามรังควานอีกต่อไป คุณหนูคิดจะทำสิ่งใดต่อไปหรือ เราคิดจะไปขอพักพิงที่ตำหนักตระกูลไฉ หัวหน้าผางรีบตอบแทนนาง บัดนี้หัวหน้าผางมิได้มองจั๋วฟานเป็นเพียงข้ารับใช้อีกต่อไป แต่ยกย่องเขาราวสหายผู้เท่าเทียม เจ้าคงรู้แล้วว่าคุณชายแห่งตระกูลไฉมีสัญญามั่นกับคุณหนู หืม ตระกูลไฉแห่งเมืองเฟิงหนิง จั๋วฟานลูบคางพลางพยักหน้า ตามความทรงจำของร่างนี้ ตระกูลไฉคือสกุลใหญ่ที่สุดในเมืองเฟิงหนิง อำนาจทัดเทียมตระกูลลั่ว หากเขาส่งสองพี่น้องคืนสู่ตระกูลไฉ ความแค้นเคืองย่อมคลาย มารในใจอาจสลายสิ้น จั๋วฟานพยักหน้ารับความคิดนั้น ดี เช่นนั้นเราจะไปตระกูลไฉกัน ก่อนออกเดิน เขาหันมองภูเขาลมดำอีกครั้ง แล้วเอ่ยเสียงต่ำข้าจะกลับมาแน่ ในเวลาเดียวกันณถ้ำมืดมิดบนยอดเขาลมดำ เยาวชนผู้ชั่วร้ายเอนกายบนบัลลังก์ ดวงตาเปล่งแสงอำมหิตพลันเหลือบมองสมุนของตน มีข่าวของพ่อบ้านซุนหรือไม่ รายงานคุณชาย พ่อบ้านซุนกล่าวว่าใกล้จะได้วิชายุทธนั่นแล้ว เสียงโจรสั่นราวใบไม้ไหว มิกล้าแม้แต่จะสบตา ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าออกไปได้ ขอรับโจรผู้นั้นรีบล่าถอยราววิญญาณหนีไฟ มิกล้าชักช้าแม้หนึ่งลมหายใจ เยาวชนลุกขึ้น ก้าวสู่ฉากกั้นด้านหลัง บนแท่นนอนมีชายชรานอนจ้องด้วยแววโกรธจัด ริมฝีปากสั่นระริกแต่กลับไร้เสียง เยาวชนลูบมือของเขาเขายิ้มเย็น อาจารย์วางใจเถิด สหายท่าล่วงหน้าไปก่อนแล้ว รอเพียงให้ข้าได้ฝ่ามือมังกรหวนคืน แล้วข้าจะส่งท่านไปพบกันอีกครา ดวงตาของชายชราแดงก่ำราวกับจะกลืนกินเขา แต่ร่างที่สั่นสะท้านกลับมิอาจทำสิ่งใดได้ เสียงหัวเราะอำมหิตสะท้อนก้องทั่วถ้ำ เมืองเฟิงหนิงคือมหานครที่ใหญ่ที่สุดในรัศมี100 ลี้ มีระยะทาง10 วันจากตระกูลลั่ว แต่เพราะหวั่นโจรตามล่า จั๋วฟานจึงเร่งฝีเท้าขึ้น จนถึงที่นั่นใน5 วัน เมื่อก้าวสู่เมือง เสียงจอแจและความคึกคักโถมเข้าสู่โสตประสาท พร้อมความโล่งใจ ความตึงเครียดที่สะสมจากการเดินทางพลันคลายสลายสิ้น ลั่วอวินชางเผยรอยยิ้มแรกนับแต่เหตุร้ายเกิดขึ้น อวินไห่ ดูนั่นสินางดึงมือชี้ไปยังร้านเล่นกล หัวหน้าผางยิ้มโล่งใจที่คุณหนูยังสามารถยิ้มได้ น้องจั๋วฟาน ข้าจำได้ว่าเจ้าไม่เคยมาเมืองเฟิงหนิงเลยใช่หรือไม่ จั๋วฟานเพียงพยักหน้า หัวหน้าผางตกตะลึง เพราะเมืองนี้เลื่องชื่อเรื่องความรุ่งเรือง ครั้งแรกที่เขามาเองก็ตื่นเต้นจนมิอาจหลับถึง3 คืน เหตุใดเด็กบ้านนอกกลับยังนิ่งเฉยได้ แน่นอนเขามิอาจรู้ ในสายตาของจั๋วฟานเมืองนี้ก็เป็นเพียงหมู่บ้านเล็กเท่านั้น เท่าผาง ตระกูลไฉอยู่ไกลหรือไม่ ความลำบากที่ผ่านมาทำให้ทั้งสองเรียกขานกันดุจสหาย ลั่วอวินชางเอ่ยก่อน เรามิจำเป็นต้องรีบร้อน อวินไห่กับข้าต้องไปเยือนอย่างเป็นทางการ แล้วข้าจะกลับมาพบเจ้า ระหว่างนี้เจ้าก็พักที่โรงเตี๊ยมรอเถอะ น่ารำคาญนักจั๋วฟานขมวดคิ้ว หัวหน้าผางยิ้มเจือน มิอาจเลี่ยง หากเราบุกไปตอนนี้เกรงว่าคงได้ถูกหัวเราะเยาะว่าไร้มารยาท ก็ได้ เจ้าไปก่อนเถอะจั๋วฟานพ่นลมหายใจแต่พยักหน้า ตราบใดสองพี่น้องปลอดภัย และเขาได้รับอิสระ รออีกเพียงครู่ก็มิได้เป็นปัญหา 5 วันแห่งความเงียบงัน จนมีผู้ทนมิไหวและได้เริ่มพูดจาโอ้อวด หึ ไอ้ข้ารับใช้สกปรก เมืองเฟิงหนิงคือถิ่นของพี่สาวข้า รอดูเถิด ว่าข้าจะสั่งสอนเจ้าอย่างไร ลั่วอวินไห่เชิดหน้า จมูกบานราวคุณชายผู้โอหัง ปัก เสียงเตะดังสนั่น ร่างน้อยๆลอยไป1 เมตร ก่อนที่หน้าจะฟาดเข้าที่พื้น มิจำเป็นต้องรอ เจ้าสามารถทำได้ตอนนี้เลย จัวฟานเอ่ยอย่างเย็นชา ลั่วอวินชางรีบประคองน้องของตน พลางจ้องเขาเขม็ง เหตุใดเจ้าจึงรังแกเด็ก เพราะน้องเจ้าสมควรถูกสั่งสอน จัวฟานปลายตามองนางก่อนโบกมือ ไปเถิด หากหลังจากที่เจ้าตั้งหลักได้แล้ว แล้วยังกล้ามองข้าด้วยแววตาเช่นนี้อีก ข้าจะจากไปทันที ลั่วอวินชางพ่นลมพร้อมอุ้มน้องเดินจากไป ลั่วอวินไห่ซบไหล่ของพี่ตน หน้าแดงก่ำราวจะสะอื้น แต่กลับไร้เสียง แม้เด็กเช่นเขาก็รู้ สองพี่น้องไร้อำนาจในป่า จึงถูกข้ารับใช้ผู้นี้กดขี่ แต่ครั้นถึงเมืองเฟิงหนิง แดนของพี่สาวตน เหตุใดเขายังถูกเตะ ไอ้ข้ารับใช้ผู้นี้ไม่เกรงกลัวฟ้าดินเลยหรือ เขาไม่เคยพบคนเช่นนี้ในตระกูลลั่ว หัวหน้าผางมองเหตุการณ์ด้วยดวงตาเบิกค้าง ตาแทบถลนออกจากเบ้าแม้เขาจะไม่รู้ว่าจัวฟานกล้าหาญเพียงใด แต่การเตะคุณชายต่อหน้าคุณหนูโดยที่นางมิได้ตำหนิแม้ครึ่งคำนั้นนับว่าประหลาดยิ่ง คุณหนูรักน้องชายดุจดวงใจ ไม่เคยแม้แต่จะตีเขา แต่จัวฟานกลับรังแกโดยไร้ความเกรงใจ บัดนี้เขาเข้าใจแล้ว เหตุใดคุณชายจึงมองจัวฟานราวกับหนูจ้องแมว หัวหน้าผางเช็ดเหงื่อพลางเอ่ย น้องจัวฟาน คุณชายคือเจ้านายของเจ้า หากมิเคารพคุณหนู ก็จงเคารพสามีของนาง เหตุใดเจ้าจึงเตะเขา จัวฟานเพียงหัวเราะและยักไหล่ ในสายตาเขา มิว่าผู้ใดก็หาใช่เจ้านายของตน ทุกสิ่งที่เขาทำ มีเพียงเพื่อขจัดมารในใจเพียงเท่านั้น จบตอน